สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำโจ๊กข้าวโอ๊ตกินกันนะคะ เป็นอาหารเช้าหรืออาหารเย็นก็ได้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีดังนี้เลยค่ะ หมูสับ ข้าวโอ๊ต พริกไทยป่น น้ำเปล่า ต้นหอมซอย ขิงซอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ทีนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ เอาน้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยป่นผสมลงไปในหมูสับนะคะ แล้วเราก็ใช้มือนี่แหละค่ะ ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ระหว่างหมูบดกับเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ใส่ลงไปในหม้อน้ำเดือดๆนะคะ แบบนี้ ปั้นๆใส่ลงไป พอหมูสุกนะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ หลังจากหมูสุกแล้ว เราก็จะเทข้าวโอ๊ตผสมลงไปในหม้อ แล้วก็คนๆสักพักหนึ่งพอข้าวโอ๊ตเริ่มบานนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ต้นหอมที่ซอยแล้วลงไป หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยขิงสดนะคะ ขิงซอยที่เราซอยเอาไว้นะคะ เอามาผสมเข้าด้วยกันคนๆ สักประมาณ 1-2 นาทีนะคะ พอขิงสุกนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กินช่วงตอนเช้าเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ใส่กับโซย่าซอสนะคะ หรือซีอิ๊วแม็กกี้เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลย มีไข่ก็ใส่ไข่ไปด้วยก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะง่ายๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ